เจอแล้วจ้าปากหม้อยวนที่ส่งตรงจากสกลนครนี่อิ่มความสุขจนนอนตะแคงก็ไม่ได้เลย
งาน เฮียเป้ารีวิว
สวัสดีจ้าทุกคนหน้าสำนักทะเบียนอำเภอและไม่ได้มาจดสมรสแต่อย่างใดมุ่งหน้าวาบเข้าร้านปากหม้อภูพานกันอย่างเร็วชอบสุดคือนั่งทำโชว์กันสดๆจานต่อจานเรียกน้ำย่อยจะลมแทบจับยิ่งกว่านั้นคือพี่เขาให้ไส้บึ้งเหมือนแกล้งสะดุดล้มแล้วเทหมดหน้าตักเลยตอนนี้ก็อยากสานฝันลองเปิดร้านขายปากหม้อสักหนึ่งแมตช์หวานๆไหนๆก็ไหนๆแล้วอาหารเช้ามันสำคัญก็จัดมาบึ้มไซส์
เห็น เพราะ ที่ แต่ เล่น อัน
เอ็กซ์ แอลว่าจะเป็นตัวข้าวเกรียบปากหม้อที่ดูแล้วน่าจะกรอบยาวๆจะตัวพิซซ่ายวนที่ดูไส้แทบทะลักสัมผัสถึงความนุ่มชุ่มฉ่ำของไส้ข้างในเอาเข้าปากเป็นอันต้องร้องเรียกหาความรักความเมตตาถ้าพูดถึงอาหารเช้าก็ต้องมีไข่กระทะบึ้มบึ้มประดับท้องก่อนเริ่มวันด้วยแอบหยอดซอสเพิ่มความนัวนิดหน่อยเจ้าหญิงของวันนี้คือปากหม้อน้องนางมีความเด้งความนุ่มยิ่งมาคู่กับซอสรสหวานเปรี้ยวเป็นตัดจบคือชนะเลิศของวันนี้เอาความจริงก็ว่าจะพอแล้วแหละแต่สาวอุบลร้องเรียกว่าต้องได้กินก๋วยจั๊บยวนนี้กินให้พุงแตกสมกับความอยากกินไปเลยส่วนตัวคือเป็นอันต้องมาซ้ำพร้อมสั่งกลับบ้านฝากญาติโกโหติกากันไปเลย
ไม่ หรือ พอ แต่ ก็เลย แต่ เพราะ แต่ งาน ความเห็น